สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาดูเอฟเฟกต์3 skin ใหม่ jujutsu kaisen นะคะ ครบจบภายในคลิปเดียวนะคะ ขอแค่ 20 ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสาร RoV อะไรใหม่ๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่ง skin แรกนะคะที่จะให้ดูนะคะจะเป็น skin ของกบนะคะ น้องกบก็คือจะเป็น skin แจกฟรีมีเอฟเฟกต์นะคะ เอฟเฟกต์ก็อาจจะไม่ได้แรงมากเนาะ แต่ก็ยังมีสีฟ้าๆให้เห็นนะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ของตัวโนบาระนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์จาก HOK นะคะ เป็นเกมแม่ของ RoV นะคะ ถามว่าถ้ามันเข้า RoV จะต่างกันมากไหมก็ไม่ต่างกันมากนะคะ จะคล้ายๆกันเลยเนาะ เพราะว่าเกมมันระบบอะไรเดียวกันนะคะ อุ้ยเอฟเฟกต์เปิดตัวก็สวยอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู Basic Skill นะคะ นี่ทุกคนเข้า RoV ก็เป็นอย่างนี้เป๊ะเลยนะคะ อันนี้จะเป็น skill ที่ 1 หรือเปล่า Rolling อะ skill 1เหรอ อันนี้น่าจะเป็น ulti นะคะเอาเมื่อกี้ skill อันนี้ ultimate นะ ถ้าเป็น Violet เนาะ เออ ก็สวยอยู่นะ เออเอาอันนี้ ultimate คือเราเริ่มงงแล้ว อันไหนเป็นอันไหนมันไม่ค่อยคล้ายกันนะ แต่เอฟเฟกก็ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เวลาเล่น combo สีฟ้าๆเราคิดว่า skin เนี้ยไม่น่าแพงนะ น่าจะประมาณ 2-3 พันนะทุกคน เออ เนาะ อ่ะ อันนี้ก็ตอนเอฟเฟกตอน move นะคะ เออ ก็คือเวลาเดินเวลาอะไรเด้อ อันนี้ ถ้ายืนปกตินะคะ จะมีอิโมจิยูจิออกมาด้วยนะคะ เหมือนคุยโทรศัพท์กับยูจิเนาะ แล้วก็ถือค้อนเอฟเฟกต์ warp นะคะ ก็เหมือนแบบ อยู่ในห้องช้อปปิ้งเสื้อผ้าถือถุงช้อปปิ้งกลับบ้านแบบนี้แล้วก็ กระโดดดีใจนะ ถัดมานะคะจะเป็น skin ของเมงูมินะคะ อันนี้มาดูพร้อมกันเลยนะทุกคน ก็ อันนี้แอนิเมชันเปิดตัวนะคะอันแอนิเมชันล็อบบี้เราว่าเมงูมิน่าจะแพงนะ เพราะว่าถ้ามา2ตัวเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่แพงนะ ทุกคนก็เก็บเงินกันไว้ให้ดีนะคะอันนี้เป็น โจมตีปกติ โจมตีปกตินะ ของอันนี้ก็จะเป็นตัวเพนเนาะ อันนี้น่าจะเป็น skill ที่2นะคะ skill ที่1 skill ที่2เหมือนมีนกอะไรออกมา เรียกนก อันนี้จะเป็น skill ที่2นะคะ เมื่อกี้ skill 1 stand แล้วก็วิน warp สวยอยู่นะ แต่เมงูมิจะเป็น เอฟเฟกต์สีดำๆนะคะ อันนี้เป็น ulti นะคะทุกคนนี่ แต่สังเกตตัวอื่นก็จะเป็นสีฟ้าๆนะทุกคน อุ๊ย เอฟเฟกต์สวยมาก มีหมาปงหมาป่าอะไรออกมาด้วย ทุกคนสังเกตนะ รอบที่แล้วโกโจเอฟเฟกต์ดำแพงนะคะ ถ้าเอฟเฟกต์ฟ้าเนี่ยไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ สังเกตหรือเมงูมิอาจจะสัก 4-5 พันนะคะ เดาๆเด้อ อันนี้เอฟเฟกต์ตอนวิ่งนะคะ มีวิ่งมีถือดังถือดาบ อันนี้ก็โทรหาทันจิโร่นะคะทุกคน เอฟเฟกต์ตอนยืน เมื่อกี้โทรหายูจิ เอฟเฟกต์ warp นะคะ จะ warp กลางถนนมีกระต่ายออกมาด้วยกระโดด ดึงดึงดึงอย่างนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยนะ ก็คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตามไว้นะคะ ไว้ skin มาจะรีวิวกิจกรรมให้นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ